หัวใจเราก็เป็นลักษณะอันหนึ่งที่เป็นอวัยวะในร่างกายของคนเรานะครับ ขนาดก็สัก1กำปั้นมือเนี่ยครับประมาณ200 กรัมทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเรา เพื่อดำรงชีวิตหรือบ่งชี้ของการมีชีวิตของคนเรานะครับอายุรแพทย์หัวใจนี่ก็เป็นศาสตร์ที่มีความรู้ค่อนข้างจะมาก มีการพัฒนาต่อเนื่อง แล้วก็มีส่วนสำคัญในการรักษาคนไข้ค่อนข้างจะเยอะ มีการค้นคว้าวิจัย แล้วก็มีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มันทันสมัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็มีส่วนสำคัญในการที่ทำให้เราก็รักษาคนไข้ได้ดีขึ้นตามลำดับ ศาสตร์ของอายุรแพทย์หัวใจผมว่ามันเป็นศาสตร์ที่ความรู้ค่อนข้างจะมาก แล้วก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถค่อนข้างจะสูง เราก็ถือว่าเรามีศักยภาพด้านนี้ค่อนข้างจะมากนะครับ แต่ละแขนงก็มีรายละเอียดปลีกย่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนเจาะลึกลงไป ก็จะทำให้การดูแล field ของเราหรือว่าองค์ความรู้ทางด้านนั้นเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น อุบัติการโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเราพบบ่อยนะครับ คนที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยอาจจะมาตั้งแต่อาการรุนแรง ช็อก หัวใจหยุดเต้นกระทันหัน หรือว่าเจ็บหน้าอกรุนแรงนะครับ หรือมาอาการไม่มากเดินเข้ามาหาเรา อาการหนักๆเนี่ยจะพบบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุรแพทย์หัวใจก็ต้องเตรียมตัว มีความกระตือรือร้น แล้วก็ต้องพร้อมตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ เราคิดว่าคนไข้ที่อายุน้อยๆ และเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันเฉียบพลันเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรักษาที่คุ้มค่า เพราะว่าเขาก็ยังมีอายุยืนยาวได้อีกตั้งหลายสิบปี แล้วก็ภาระของครอบครัวเขาลูกยังเด็กอยู่ ภรรยาเขาอะไรเนี่ยครับชีวิตสมรสก็เพิ่งเริ่ม ถ้าเรารักษาได้ให้เขาเหมือนเป็นคนปกติ ก็ถือว่าเป็นการรักษาที่คุ้มค่า คุณสมบัติอายุรแพทย์หัวใจผมว่าง่าย ๆครับ ก็สำหรับผมเองเนี่ยก็ต้องเป็นจิตใจที่ว่าช่วยเหลือคนไข้ ปรารถนาที่จะให้คนไข้มีอายุยืนยาว มีความรู้ความสามารถที่ระดับหนึ่งที่คิดว่าเราสามารถเรียนได้ แล้วก็เสียสละ เพราะว่าผมว่าชีวิตทางด้านแพทย์เนี่ยมันไม่เป็นเวลา โดยเฉพาะอายุรแพทย์หัวใจเนี่ยทุกเวลามันมีค่าสำหรับคนไข้ เพราะนั้นเราก็อาจจะต้องเสียสละ อาจจะเจอคนไข้ช่วงดึกๆดื่นๆนะครับ เวลาที่คนไข้ไปท่องเที่ยวกันช่วงวันหยุดเราก็อาจจะไม่ได้ไป แต่จะต้องอยู่เวรหรือว่า อยู่ standby เพื่อช่วยเหลือคนไข้กรณีฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ครอบครัวก็มีส่วนสำคัญ ในการที่จะช่วยสนับสนุนเรานะครับ แล้วก็ทำให้เราก็ทำหน้าที่นี้ได้สมบูรณ์ขึ้น